สบายดีทุกคนนะ สบายดีเนาะ ດຽວມື້ນີ້เฮาสิพาย่างออกไปข้างนอกกันนะ เพราะว่าอยู่ในห้องมันน่าเบื่อ จะพาไปเดินเซเว่นหรือเปล่า วีไปซื้ออันนะ ไปซื้อยานวดมาให้ละจัง มื้อวานนี่ออกไปข้างนอกกันก็ลืมซื้อ จังปวดขา เมื่อคืนนี้เนี่ยนอนก็บ่ได้ละจัง โอ้ย ແບບຈັ່ງໃດລະ ມັນເຮັດງານແບບວ່າຍ່າງຕະຫຼອດນະ ກໍປວດຂາ. ແບບວ່າມື້ວານນີ້ອອກໄປຫ້າງ ວ່າຊິຊື້ຢານວດກໍລືມ ພາກັນລືມເນາະ. ມື້ຄືນນີ້ນອນຮ້ອງໄຫ້ຢູ່ <laughs> ລະຈັງ ປวดขากล้ามเนื้อมันแบบว่าอักเสบบ่ หรือจั่งใดบ่ เพราะว่าปกตินะวันหยุดลาวสิไปร้านนวดนะ แต่ว่าช่วงนี้คือร้านนวดมันปิดเนาะ แล้วก็บ่ได้นวด เพราะว่าละจังนี่ใช้ขาเยอะ ไปข้างนอกแต่ละเทื่อต้องทำงานนะทุกคน ทำงานใช้ขาหลาย ย่างตลอดเนาะ แต่ว่าออกไปบิ๊กซีเมื่อวานพากันลืมซื้อซะแล้ว เมื่อคืนมากะนอนบ่อยากได้ <laughs> นอน จังนอนจนแจ้ง <laughs> โอ้ คักแน่ ດຽວປອງຊິຍ່າງອອກໄປຊື້ຢານວດເນາະ ແລ້ວກະເບິ່ງຜົນລະໄມ້ນະວ່ามีອີ່ຫຍັງກິນບໍ່. ຢາກກິນຂອງປ່ຽວ <laughs> ຢາກກິນບັກມ່ວງ. ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດດອກທຸກຄົນ ຮູ້ສຶກແບບເບື່ອບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຮັດງານນະ ຢູ່ຊື່ໆຢູ່ນະ เหมือนไร้ประโยชน์นะทุกคน เข้าใจไหม โอ้ มันแดดอยู่เด้ แต่ว่าแดดแบบอึมครึมอะทุกคน ล็ອກປະຕູບ້ານ ส่องเบิ่งกุญแจเจ้าของ มันอึมครึมนะทุกคน ດຽວເຮົາຊິອອກໄປข้างนอก ใส่หน้ากากไว้ก่อน ทุกคน ท้องฟ้าแบบมันอึมครึมอยู่ตอนนี้นะ มันอาจจะมีฝนก็ได้เนาะ มีเมฆเนาะ มันมีเมฆอยู่ส่วนใหญ่ มีลมไหมนะข้างนอก ดีอยู่ มืด แต่ว่าเหมือนฝนจะตก โห มันมืดมาแล้ว เดี๋ยวเฮาสิรีบไปรีบมากันเนาะ ของก็ขายบ่ดี มันขายของไม่ได้เลย แบบเงียบเหงาอะทุกคน ซอยก็เงียบๆ เขาเจ้าไปเฮ็ดงานกันเบิดละ เหลือข้อยผู้เดียวแต่บ่ได้เฮ็ดงานนำหมู่ มันรู้สึกเซ็งๆ นะทุกคนเนาะ ไปปีนสะพานลอยนี่มาประมาณ จะเดือนอยู่แล้วทุกคน <laughs> ปกติต้องปีนสะพานลอยนี้ทุกวันเนาะ อึมครึมนะ <sighs> มันฝนจะมา มันมีเมฆเนาะ <sighs> ໃຜຮ້ອງອີສັງວະ <laughs> รีบไปรีบมาทุกคน ຄືຝົນຊິມາ ແໝ ມັນອຶມຄຶມ ວັນຈັນນະ ບໍ່ມີຂອງຂາຍອີກຊີວິດ. ລືມໄປເລີຍນະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ວັນຈັນນະ. ບໍ່ມີຂອງຂາຍ ແປນເອີດເຕີດເລີຍບາດນີ້ ຄັກແນ່ເລີຍ. ດຽວເຮົາຈະໄປຊື້ຢາກັນເນາະ.
ร้านขายยา รอคิว รอคิวนะคะ บ้านแล้วทุกคน โอ้ เมื่อย เดี๋ยวมัดเชือกรถให้รัดจังก่อน เชือกหลุดออกมาอีกแล้ว <coughs> เนี่ย มันชอบมา แมวมันชอบมาดึงอยู่ เดี๋ยวไปเกาะรถเขาอีก เวรกรรม มันลม เกาะไว้ก่อน ซ่อนไว้ ขาด <laughs> เชือกรถรัดจัง ของที่เราซื้อมา คิว เปิดประตูให้หน่อย คิดเห่าเลย บ่ เห็นหมาไหมทุกคน <laughs> หมาแอบมอง โอ๊ย ตายละ อยู่เป็นหมู่หมากับกระต่ายนะทุกคน อยู่เป็นหมู่หมากับกระต่าย เฮ้ย โอ้ เหมือนฝนจะมา แต่ยังไม่มานะทุกคน โอ้ย แคบลงกว่าเก่า ขนของจากห้องน้องออมมาไว้ข้างนอก เพราะว่าข้างในให้กระต่ายอยู่ <laughs> นะทุกคน และที่นี่อ่ะ อันนี้นะ ไว้ข้างในบ่ได้ มันปีน เลยต้องเอามาไว้ข้างนอก ถึงบ้านแล้วนะทุกคน โอ้ย ฮ้อนอีหลี ฝนเหมือนจะตกแต่ไม่ตก เหมือนจะตกแต่ไม่ตกนะทุกคน คักแน่ อันแดดแหละตอนนี้ คิดว่าฝนจะตก หากบ่ตก เดี๋ยวมาเบิ่งกันมื้อนี้ปองได้อิหยังมาแหน่เนาะ มาเบิ่งว่าปองจะได้อิหยังมาแหน่เนาะ โอ้ กล้องก็เลย เฮ้ โอ้ ฮ้อนคักทุกคน นี่ ได้แก้วมังกรมา คนละสีเนาะ อันนี้ น้องไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่หรอก น้องแบบไม่ค่อยสวย จะเหี่ยวแล้วแหละ แต่ข้างในก็ดีอยู่ อันนี้นะโลละ 40 แต่ว่าเบิดนี่ 45 บาท 45 บาทได้นี่ทุกคน มันเลยโลไปเนาะ เป็นสีม่วงเนาะ เป็นสีขาวกับสีม่วง แต่ลืมซ้ำว่าตัวใดสีขาวสีม่วง นี่ซื้อมาอีก อันนี้น่ะ ขายโลละ 45 แต่ว่าสองอันนี่ 55 บาท 55 บาท เลยโลอีกแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้จะสวยหน่อยเนาะ โลละ 45 แต่ว่าซื้อสองลูกนี่ 55 บาท โรคจิตบ่ปอง <laughs> โรคจิตบ่ ซื้อแก้วมังกรมาสองถุง <laughs> โอ้ย มันบ่มีแนวอื่นกินเลย มันมีแต่เงาะ มีแต่เงาะกับแก้วมังกร และที่นี่นะ ปองว่าบ่อยากกินเงาะ <laughs> มันหวาน ปองก็เลยเอาเปลี่ยนเป็นแก้วมังกรมา มันหวานบ่แฮงเท่าเงาะนะ บ่ฮู้คือกัน แต่เงาะก็แพงนะ เงาะก็ 40 กว่าบาทเหมือนกันเนาะ โอ้ ปีนี้เงาะแพง ก็เลยได้ นี่ ได้แก้วมังกรมาสองถุงพี่น้อง โรคจิตบ่คุณเจ้าวะ แล้วทีนี้นะ โอ้ แวะเซเว่นด้วยนะทุกคน แวะเซเว่น นี่ ได้โจ๊กมาสองกระปุก ไว้ไปกินเอง ข้าวต้ม ข้าวต้มนะทุกคน ข้าวต้ม รสเห็ดหอม ได้มาสองกระปุก คนบ่มีเวียกหาแต่แนวกินเนาะ แล้วก็ นี่ ได้ขนมมาไว้ให้รัดจังด้วย รัดจังจะกินกาแฟตอนเช้า คิดว่านะ ได้มาสอง <laughs> อันละ 12 บาทหรือ 15 บาทนี่แหละ หยิบเอาหยิบเอา คือเขาแจกนี่แหละ แล้วก็นี่ได้ขนมจีนมา 15 บาทนะคะ คนบ่ได้เฮ็ดงานเด้พี่น้อง แต่ว่ากินหลายหลาย นี่กับข้าว 70 บาท คือปองบ่ได้มาหุงข้าวพี่น้องเอ้ย ปองหิวข้าว มันสายแล้ว มันหิวข้าว ก็เลยซื้อมาเนี่ย 10 บาท อันนี้ 60 จะเป็นแกงเขียวหวาน ซื้อมาไว้ให้น้องออมกับรัดจังกินคืนนี้ เพราะว่าปองบ่ได้เฮ็ดกับข้าว ว่าสิย่างไปตลาดผักกะไกล ปองเลยไปบ่ฮอด นี่ ได้อันนี้มากิน แกงไตปลานะทุกคน ปองเลยซื้อแกงไตปลามากินนำ ปองซื้อแกงไตปลามาสองถุง มักกินแกงไตปลา แล้วก็นี่ที่เหตุผลสำคัญไปซื้อให้รัดจังนะทุกคน อันนี้นะ ให้เงินไป 200 ทอนปองอยู่ 2 บาทหรือ 4 บาทนี่แหละ ปวดขา ก็เลยซื้ออันนี้มาให้ เงินรัดจังบอกว่า <laughs> รัดจังบอกว่า ไปซื้อให้แน่ แล้วก็นี่ได้ยานวดอันนี้มา วังพรม แต่ก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย แพงคือกัน แพงทั้งสองอย่างเลยเนี่ย ให้เงินไป 200 ทอนอยู่ 4 บาท มื้อนี้ก็เบิดหลาย 400 400 400 กว่าบาท เกือบ 500 เลยมั้ง กับข้าวนี่ 70 ขนมจีนอีก 15 บาท 70 80 85 บาท 85 บาท บวกอันนี้เข้าไปอีก 200 ไปเลยพี่น้อง ขาดอีก 4 บาท 200 ก็สิเป็น 285 บาทแล้วเนาะ <laughs> โอ้ย แล้วทีนี้นะ ต้องเข้าเซเว่น เข้าเซเว่นก็เบิดอยู่ ซื้ออิหยังคือเบิดหลาย ซื้อโจ๊ก อันนี้มันถ้วยละ 20 นะทุกคน ถ้วยละ 20 พู้นเด้ เบิดเป็นร้อยคือกัน อันนี้ก็ 20 เหมือนกัน 60 อันนี้มีสองอันเนาะ แล้วขนมมีนี้มีสองอัน 100 กว่าบาทคือกัน แล้วก็แก้วมังกรอยู่ ร้อยคือกันพี่น้องเอ้ยหลายร้อยเลยมื้อนี้ แบงค์500ปลิวแว่นไปเลย เดี๋ยวละจังจะบอกว่าเงินทอนละปอง <laughs> เงินทอนบ่มีจ่อยพี่น้องซื้อเบิดละ ซื้อเบิดละ แต่ว่าซื้อกินได้หลายมื้อเนาะ ขนมนี่ละจังเอามากินตอนเช้าก็กินได้หลายมื้อ แต่ว่ายานี่ก็ใช้ได้โดนนะ คือใช้ได้โดนอยู่ดอก มันปวดแฮงอีหลีเดะแบบว่า ปวดจนแบบว่า นอนบ่ได้อะเบิดคืนเลย สำหรับคลิปนี้ปองก็จะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคนเนาะ บ๊ายบายนะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย